เรากลับมาทำศึกกันต่อนะคะกับ
ชักศึกเข้าบ้าน
ศึกเข้าบ้า น เรามาพูดถึงเรื่องราวความรักความน่ารักน่ารักในครอบครัวนี้กันก่อนเห็นพี่ดาบอกว่าตอนนี้เนี่ยน้องเฟรชค่อนข้างจะติดพี่ออนมากจนกลัวว่าจะเป็นสาวห้าวแบบว่าเจ้าฮาเจ้าฮาแบบพี่ออน
ค่ะ ก็ช่วงหลังๆนี้คุณแบบว่าพี่จะไม่ค่อยมีเวลาจะจะออกงานเยอะมันจะมีถ่ายหนังแล้วก็มีคอนเสิร์ตมี
ครับ
อะไรจิปาถางานต่างๆอะไรเงี้ยส่วนมากก็จะเป็นอยู่กับพี่ออนเนี้ยค่ะ
ค่ะพี่ออนเลี้ยงแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็
หลานสาวคนนี้
ก็ผูกพันน่ารักอ่ะ
น่ารักเอ้ย
น่ารักอะไม่รักไม่รักไม่เลี้ยง
รักกว่าแม่ไหมถามจริงๆอะ
ตอนนี้มันผูกพันก็รักกว่าแม่แล้วล่ะแม่ ไป ที่บอกพี่ออนไปแม่ไม่ไปหรอกอยู่บ้าน
ไม่ไป
ลูกอยู่
เห็นพวกเรานะฮะไปอำพี่ออนว่าแกอย่างนั้นอย่างนี้
อืม
ห้าวอย่างนั้นห้าวอย่างนี้นะฮะแต่ผมเนี่ยไปสืบทราบมานะฮะว่าพี่ออนนะฮะเคยปักชุดเนี่ยปักเลื่อมเนี่ยให้พี่ดาวเนี่ยใส่โชว์มาแล้วจริงหรือเปล่าครับ
ค่ะ น่าจะเคยแต่ว่าจำไม่ได้ว่าชุดอะไร <laughs> หลายอย่าง
จริงไม่จริง
อ๋อ
แต่ชุดนี้สวย
แหมเธอนี่มันสร้างสีสันจริงๆเลยเนี่ย กระดีกระดาเนี่ยพี่ชอบเนี่ย
สวยเออสวยอ่ะเออ
ชุดนี้เลยเหรอคะขอดูหน่อย
อืมตัวนี้ด้วยแล้วแล้วก็มีมีที่แบบว่าปักเล็กๆน้อยๆ
กระโปรง
เล็กๆน้อยๆตัวเนี้ยปัก
ตกแต่งก็มีนะหลายตัวหลายตัว ตัวนั้นก็ปัก
เดือนเดือนกว่าค่ะ
อ๋อเหรอ
คุณดาวเขาไปโชว์ที่เมืองนอกเป็นเดือนๆอ่ะมันก็ว่าง
ไปไปอเมริกา
อ๋อก็เลยนั่ง
ก็เลยสั่ง
วันละแถวสองแถวเพราะมันต้องใช้ความละเอียดแล้ว
ปักให้ แล้วมันเล็กมากนะ
มันเล็กเป็น
ใช่ไหมตอนที่ใส่ไม่ได้ครับเป็นลูกสาวใส่ลูกน้องเฟสใส่
มันมีลูกปัดเล็กๆด้วย แล้วก็จะดีไซน์ว่ายังไงถ้ามัน อะไรน้ำเงินไปหมดเลยมันก็ไม่สวยก็เลยหาวิธีมาตัดตรงนี้แล้วก็จะมีคำว่าดาวโผล่ยิบยิบ
อ๋อก็ต้องมี แล้วก็เป็นรูปดาว เป็นรูปดาวด้วยอย่างนี้
แล้วอย่างชุดชุดนี้ล่ะคะปักนานไหมคะ
อ๋อ เอาชุดนี้คุณดาวเขาซื้อมาแล้ว
เอามาแต่ง มันไม่มีเรื่อง
เขาบอกว่ามันไม่มีอะไรแป๊บๆขึ้นเวทีเนี่ยเขาก็ให้ไล่ที่เป็นเรื่อง
ค่ะ
อ๋อก็คือนอกจากเป็นเลี้ยงน้องแล้วก็ปักผ้าด้วยดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง
ค่ะเยอะอยู่ ก๊อกน้ำที่บ้านว่าหรือว่า
เป็นความ ทำไมคะ
ค่ะ
ไฟฟ้าขาด
ก๊อกน้ำด้วย
ทุกอย่าง
ไฟฟงไฟฟ้าทุกอย่าง
ปักเลื่อมเหรอฮะก๊อกน้ำปักเลื่อมด้วย
ปักเลื่อม ไม่ไม่หมายถึงว่าซ่อมประปาเอ่ย
ซ่อมประปา
อ๋อ
น้ำไม่ไหลมันเป็นยังไงไฟขาดตรงไหน
ไฟเฟย
อยากเห็นแล้วว่าก๊อกน้ำที่บ้านเป็นยังไงทำไมมันถึงแบบว่ามีเรื่อง
เอาก๊อกน้ำมาปักเลื่อมด้วย
พังเรื่องทำอะไรมาไปดูบ้านกันเลยดีกว่ามาถึงบ้านนะไปเลยค่ะ
เชิญเลยครับ
มีเมียแล้วไม่เอาอะเป็นเมียหลวงไม่เอาอะเป็นเมียน้อยไม่เอาเขามีเมียแล้วไม่
มีเมียแล้วไม่เอา เป็นเมียหลวงไม่เอา เป็นเมียน้อยไม่เอา มีเมียแล้วไม่เอา ค่ะ วันนี้เรามาบุกบ้านลูกทุ่งสาวหัวใจแกร่งพี่ดาวมายุรีค่ะ โอ้โห บ้านเนี่ยนะคะ เป็นสีหวานเหมือนลูกกวาดเลย
ฉันแล้วก็เพิ่งแตกสาวขาวและกำลังแตกสวยหรือมีอะไรให้ช่วยโปรดบอกมาอยาก
เราสังเกตได้อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือที่บ้านพี่ดาวเนี่ยจะมีสัญลักษณ์รูปดาวอยู่ประดับตกแต่งทั่วมุมบ้านเลยนะคะเออสมกับชื่อดาวจริงๆ
ลองมาหาดูสิลองมาอ้อนดูสิโรยหวานมาสิ
และบ้านพี่ดาวนะคะก็จะมีเครื่องรางแบบจีนๆแขวนอยู่แล้วก็ตั้งอยู่ตามมุมต่างๆแต่พี่ดาวไม่ได้เป็นคนจีนนะคะแค่พี่ดาวเปิดบริษัททำการค้าขายเลยเชื่อเรื่องโชคลางที่จะช่วยในการทำมาค้าขึ้น อ่า โหเรียกได้ว่าเป็นบ้านที่ตกแต่งแบบผสมผสานมากเลยนะคะมีทั้งสไตล์หลุยได้กลิ่นอายอินตราเดียแล้วก็กลิ่นอายลูกทุ่งโอ้โหครบทุกสัญชาติจริงๆและตรงเนี้ยตกแต่งแบบจีน
นี้อาจยอมมีเมียแล้วไม่เอาอะเป็นเมียหลวงไม่เอาอะเป็นเมียน้อยไม่เอาเขามีเมียแล้วไม่เอา
นี่ไงเครื่องรางจีนอีกแล้วค่ะเป็นประกัดเงินประกัดทองกัดเงินคาบเงินคาบทองอยู่เลยนะคะเนี่ย นี่พี่ดาวนี่ต้องชอบสีม่วงมากๆแน่นอนเพราะว่าข้างนอกบ้านเนี่ยนะก็ทาสีม่วงเข้ามาในบ้านเนี่ยก็สีม่วงอีกโซฟาหมอนเข้าชุดกันมากเลย มาดูตู้โชว์ก็เจอปลามังกรอีกค่ะนี่และอันนี้นะคะเป็นกระปุกออมสินหมูเยอะมากเลยเพราะว่าหมูเนี่ยเป็นตัวแทนของความอุดมสมบูรณ์เก็บเงินเยอะๆบุกครัวพี่ดาวโหในห้องครัวนะคะสีสันก็ยัง colorful ค่ะสีหวานมากโอ้ ฝาชีบ้านนี้นะคะก็ยังไม่ธรรมดาค่ะเน้นเรื่องความสวยงามจริงๆมีกรุลูกไม้ด้วย
ให้แถมรถใหม่ด้วย
และตู้เย็นมีอะไร
งานแต่งอย่างยิ่งใหญ่
อืม อันนี้เห็ดผักเต็มเลยไม่น่าล่ะถึงได้หุ่นดีอย่างเงี้ย
สงสารคนมาก่อนทำรักสั่นคลอนนอนตรงทั้งปี
และเขาบอกว่ามีห้องลับอีกห้องหนึ่งจะเป็นห้องอะไรนะ
เอาใจหญิงอื่นทำไมอย่างนี้ใช้ไม่ได้
ว้าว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  นี่มันคลังเสื้อของพี่ดาวมายุรีค่ะโอ้โหอลังการมาก
ฟันธงฟันธงฟันธงใครไม่ซื่อตรงต้องฟันธงทันที
ชุดนี้แจ่มอะแจ่มแหลมมากเลยอะกำลังจะไปงานแต่งงานพอดี หนูขอยืมไปใส่ได้ไหมคะ ใครไม่มองให้มันรู้ไปเวลาเดินเข้างานด้วยชุดนี้
มีอะไรบ้างคะ
น้อง น้องหนอนของเรานี่ไปทุกซอกทุกแซกทุกมุมจริงๆเลยนะ
เออ เหมือนโจรใครย่องบ้านอย่างนี้
และอย่างห้องสุดท้ายล่ะคะที่มีเสื้อผ้าเยอะแยะเลยนั่นคือรวมตั้งแต่อัลบั้มแรกที่พี่ดาวออกเลยหรือเปล่าคะเสื้อผ้า
ค่ะ ตั้งแต่ถ้าไล่มาตั้งแต่อัลบั้มมีเมียแล้วไม่เอา มาเลยจนถึงชุดปัจจุบันนี้เยอะมากโอ้โหก็
กี่ปีแล้วคะเก็บมากี่ปีแล้วคะ
สิบจะเกือบยี่สิบปีนะสิบกว่าปีมันยี่สิบกว่าอัลบั้มนะ
อัลบั้มที่ทำชื่อเสียงกับพี่ดาวไม่ก็คือมีเมียแล้วไม่เอา
ค่ะใช่ใช่
คำถามของเราอยู่ตรงนี้ครับ คำถาม ถามว่า
น้องเฟรชกับพี่ออนจำได้หรือไม่ว่าภาพปกอัลบั้มมีเมียแล้วก็เอาเนี่ย
เออ
คือภาพไหน
เรามีให้เลือกอยู่สามปกนะครับผมหนึ่งสองและสามแต่ที่เห็นนะฮะ
อะไรนะลูกเลย
หนูว่าน้องตอบเลย
มั่นใจมาก
น้องเฟสตอบว่าสาม
สามค่ะ
โอ้พี่ออนก็มั่นใจด้วย แล้วหนึ่งหนึ่งสองนี่ไม่ใช่เหรอคะ
จำได้หมด หนึ่งสองไม่ใช่ค่ะ
ก็เป็นพี่ดาวนะ
แต่มันเป็นอีกอัลบั้ม
อันนี้ถ้าเป็นแฟนคลับพี่ดาวจริงอันนี้อัลบั้มอะไร
เออ
อันนี้ขอเสียงหน่อยมันเป็นถ่ายภาพนิ่ง
หนึ่งเพลง
อ๋อถ่ายภาพนิ่งนี่รู้จริงรู้จริง
เออ เห็นไหมเห็นไหมสรุปทั้งสองคนเลือกเหมือนกันเลยนะคะตอบว่า
ต้องให้พี่ดาวเฉลยแล้ว
เอาพี่ดาวคะ
ค่ะ ก็ถูกค่ะหมายเลขสาม
ถูกต้อง
มาดูเฉลยกันนะครับ ถูกจริงหรือเปล่าถูกจริงๆด้วยครับ
อีกสองอันนะครับก็อันนี้ผิดนะครับผมและผิดนะฮะ
ค่ะ
ผิดนะครับ
อ่า
เป็นเป็นอัลบั้มที่สร้างชื่อเลยใช่ไหม
นี่เลยค่ะ
ใช่ค่ะค่ะ
ของจริงอยู่นี่
นี
เทียบได้เลยค่ะ
่
นี่เลย
มีเมียแล้วไม่เอาอ่ะ
ข้อนี้นะคะบ้านพี่ดาวชนะค่ะ
เราบอกไว้ว่าเราจะพาไปดูห้องนอนของพี่ดาวกับน้องเฟรชไป
ค่ะ
อ่า
ดูกันเลยดีไหมคะ
เชิญเลยครับ
ดีครับหัวหน้า
ไปเลยค่ะ
อลังการมากเลยอ่ะ ขึ้นมาปุ๊บก็เจอดอกไม้สีม่วงคนคอนเซ็ปต์มาก
เดี๋ยวไฟช็อต
รูปพี่ดาวกับน้องเฟสตอนเด็กๆน่ารักมากเลย
เดี๋ยวไฟช็อ ต คน เนี่ยอย่าเข้ามาใกล้ เดี๋ยวไฟช็อตเดี๋ยวไฟ
เฮ้
ช็อต
มีห้องตั้งหลายห้องแล้วห้องไหนเป็นห้องนอนพี่ดาวอ่ะ อ่า ม่านสีม่วงขนาดนี้ต้องใช่ห้องพี่ดาวแน่ๆ
แดงเล่นเปียต้องเปียต้อง
ใช่หรือเปล่า
เป็นเพชรห่วง
ว้าวโอ้โหเตียงนอนอลังการมากเจ้าหญิงสุดๆไปเลยแล้วก็ยังเป็นสีม่วงหมด
เดี๋ยวไฟช็อต ขึ้นบอร์ดเอาไว้ตัวแบ่งฉันจะรักจะเล็งเฉพาะชายดำ
นี่เป็นที่นอนของคุณแม่และที่นอนของคุณลูกก็อยู่ใกล้กันแค่เอื้อม ว้าว อิจฉ ขามากเจ้าหญิงสุดๆเลยอันนี้เจ้าหญิงองค์น้อยๆนอนนะคะ
เอาอะเดี๋ยวไฟช็อตเดี๋ยวไฟ
โซนนี้ก็เป็นอาณาจักรม่วงๆอีกอาณาจักรหนึ่งนะคะและนี่ก็เป็นที่นั่งประจำของน้องเฟสค่ะน้องเฟสเอาโน้ตบุ๊กมากางแล้วก็เล่นอยู่ตรงนี้ นี่เสื้อของน้องเฟสนะคะสมกับเป็นลูกสาวของนักร้องลูกทุ่งจริงๆไม่แพ้แม่เลยวิบวับวิบวับ บ้านเนี่ยนะคะยัง colorful ขนาดนี้เดี๋ยวเราไปดูมุมโปรดของพี่ดาวซึ่งนั่นก็คือห้องน้ำดีกว่าค่ะพี่ดาวบอกว่ายิ่งกว่านี้อีก <laughs> สีสันสดใสจริงๆด้วยมันบาดจิตเลยจริงๆค่ะโอ้โห ดูชักโครกซะก่อนไม่แปลกใจเลยว่าทำไมพี่ดาวถึงมีความสุขในการอยู่ห้องน้ำ
แต่ตอนนี้เลิกกันละ แฟนเคยมีแต่ตอนนี้เขาเลิกไปละ
ห้องน้ำห้องนี้ก็ไม่แพ้กันยัง colorful แล้วก็มีดอกไม้ประดับ
ต้องทำน้ำตาไหลปรี คนสวยอย่างเรานี่เอ๋ยไม่นึกเลยจะต้องโดนอย่างนี้
มาดูห้องน้ำอีกห้องหนึ่ง อ่า สวยอะสีม่วง นี่ ของเด็ดมันอยู่ตรงนี้ กระจกเจ้าหญิง กระจกวิเศษบอกข้าเถอะใครงามเลิศในปัตตภี พี่หนอนนะสิพี่หนอนแน่เลย
โอ้ยโหแต่ละห้องนี่แต่งแต่งได้แบบสีสันสดใสมากโดยเฉพาะในห้องนอนเห็นบอกว่า
ค่ะ
เวียนหัวไหมครับเวลาอยู่ที่บ้าน
ไม่เวียนนะ
เขาชอบไง
ด้วยความที่เราเป็นคนที่ชอบสีสดใสไงกระเบื้องไปเลือกนี่ก็เลือกตามใจฉันเลือกทุกอย่างในบ้านนี่จะแต่งเองหมดแต่งโดยว่าไปเลือกซื้อมา
แต่ว่าที่สะดุดตามากเลยนะคะ นั่นก็คือห้องน้ำ
ค่ะ
ทำไมจะต้องใช้สีขนาดนั้นคะพี่ดาว
ก็เราเป็นคนที่ชอบสีสดใสคิดว่าเวลาคนมาเข้าห้องน้ำเนี่ยได้เห็นความสดใสกระเบื้องแล้วมันว่าเขาอาจน่าจะมีความสุขไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ค่ะ
ครับ
มันทำให้เข้าไปแล้วห้องน้ำทำให้ไม่เก่าด้วยไงมันจะอยู่สดใสตลอดเวลาอะไรเงี้ยก็เลยเลือกแต่ละห้องแต่ละห้องไม่เหมือนกันให้มันแตกต่างกันออกไปสีของกระเบื้องอะไรเงี้ยค่ะ
และคำถามเราก็อยู่ที่ห้องน้ำนี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
คำถามถามว่า
ทุกคนจำได้ไหมว่ากระเบื้องที่จะเห็นต่อไปนี้อยู่ในห้องน้ำห้องไหน
เออ
โอ้โห
อ่านี่นะครับ
จำได้ไหมคะ
มีให้เลือกนะครับสามช้อยนะครับหนึ่งห้องน้ำห้องรับแขกสองห้องน้ำห้องครัวสามห้องน้ำในห้องนอน
ค่ะ
พี่ยอตอบข้อสองค่ะ
ห้องอะไรนะ
ห้อง ห้องครัวเหรอคะ
ห้องน้ำในห้องครัว
ถามน้องเฟสบ้างดีกว่า
อ่ะ
น้อง
น้องเฟส
น้องเฟส
เฟซลูก
จำได้ไหมครับหนูห้องไหนครับ
น้องเฟส
ข้อสองก็ได้
แต่จำได้หรือเปล่าถามจริงๆจำ
จำได้ไหม
มันสังเกตไหมลูก
ได้หรือเปล่า
สังเกตอยู่ค่ะเวลาเข้า
ตอบเลย
ให้น้องเฟสเขียนคำตอบเลย
โอเคชูไปเลยค่ะ อ่า
เอ
ระวังระวังปากกาเลย
ตอบข้อสองนะคะ จะถูกหรือผิดไปดู วี ที อาร์ กันค่ะ
ไปดูค่ะ
ทายถูกกันไหมเอ่ย และนี่ก็คือกระเบื้องของห้องน้ำที่อยู่ในครัวค่ะ
ว้าว
คือมันเกี่ยวกับครัวก็ต้องมีอาหารกระเบื้องเขาจะเลือกนะ
อ๋อ
สรุป
ข้อนี้นะคะ บ้านพี่ดาวตอบถูกค่ะ
เอาละค่ะเรามาเริ่มคุยเรื่องความผูกพันของคนในบ้านกันบ้างดีกว่าความผูกพันของคนในบ้านตอนเห็นบอกว่าตอนนี้พี่ดาวทำงานค่อนข้างเยอะ จนน้องอาจจะมีงอนงอนบ้างแล้วก็คุณแม่ต้องไปง้อใช่ไหมคะพี่ดาว
เขางอนจนจนแบบว่าเรามีความรู้สึกนะเขางอนจนเขาแบบจากที่เราชวนดูหนังจนไปนั่นมานี่อ่ะอ่าจนเขาก็ไม่ไปแล้วอ่ะ
ก็คือแม่รู้สึกได้ว่าลูกงอน
เหมือนเหมือนประชดอะอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
จริงไหมน้องเฟรชจริงไหมคะอันนี้คุณแม่เล่าให้เราฟังจริงไหม จริงทำไมทำไมงอนงอน
บางทีบางทีก็คุณแม่ชวนออกไปไหนแบบว่าก็เหนื่อยแบบนี้ค่ะแล้วหนูก็ไม่รู้ว่าจะตอบยังไง
วันนี้น้องเฟรชมีอะไรอยากจะบอกคุณแม่ไหมบอกเลย
ก็ ถึงแม้ว่าหนูจะเป็นเด็กดื้อแต่ หนูก็รักแม่ค่ะ
โอ้
แล้วก็อะไรที่ หนูเป็นเด็กถึงแม้จะเป็นเด็กดื้อใช่ไหมคะแต่ก็รักแม่
ซึ่งเชื่อว่าคำนี้เป็นคำที่แบบชื่นใจที่สุดเลยอะไม่ว่าลูกจะอายุเท่าไหร่อย่างเราแบบ ลูกบอกน้ำตารักคุณแม่นี่แบบชื่นใจมากแล้วแบบอันนี้พูดช้า
เดี๋ยวนี้เขาบอกเขาบอกรักบอกบอกรักยากมากอ่ะ
ทำไมอะคะ
อืม
โตขึ้น
อาจจะเป็นเพราะว่าเขาบอกก็หนูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นหนูอ่าอยู่ป ห้าแล้วอะไรเงี้ยด้วยความที่เขาคิดของเขาแบบนั้นนะคะแล้วก็แล้วก็บอกโอเคงั้นก็ไม่เป็นไรก็แล้วก็ฝากข้อความว่าเรารักลูกนะเราไม่มีเวลาให้บางทีแบบ ก็ก็ไม่เป็นไรถ้าหนูตั้งใจเรียนก็ดีแล้วให้หนูเป็นเด็กดี อะไรอย่างเงี้ยไม่ดื้ออะไรอย่างเงี้ย
น้องน้องเฟซรู้สึกยังไงบ้างเนี่ยคุณแม่ร้องไห้เลยคุณแม่รู้สึกว่าเอ๊ะบางทีเขาคุณแม่ก็รู้สึกว่าอาจจะไม่ค่อยมีเวลาแล้วก็รู้สึกว่าบางทีหนูก็ไม่ค่อยได้ใกล้ชิดกับคุณแม่เหมือนเดิมอย่างเงี้ย
เขาไม่รู้
เป็นไงคะ
เพราะว่าบางทีหนูอาจจะเรียนหนักขึ้นแล้วแบบว่าเครียดอะไรอย่างเงี้ย
เครียดเรียนหนักขึ้นเครียด
แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โก้จะบอกน้องเฟสนะลูกนะคือทุกทุกวันนี้ที่แม่ทำงานหนักก็เพราะเราถูกไหมลูก เพราะฉะนั้นไอ้คำพูดว่าแม่เหนื่อยไหมหนูรักแม่นะเนี่ยมันเป็นยาชูกำลังยาอายุทนะทำให้แม่มีแรงสู้เพื่อทำงานเพื่อเราเข้าใจไหมลูกสัญญากับพี่โก้นะว่าจะบอกรักแม่บ่อยๆนะคะ
วันนี้บอกรักคุณแม่ให้ฟังหน่อยได้ไหม
บอกรักคุณแม่ได้ไหม
อืม
โถโถมีอีกเรื่องหนึ่งที่บอกว่าพี่ดาวเนี่ย แบบเหมือนน้อยใจนิดๆกับลูกสาวเพราะว่าลูกสาวเนี่ยชอบฟังแต่เพลงเกาหลีใช่ไหมคะน้อยใจยังไงคะ
Girl Generation
ก็
โอ้ย
ก็บางที
ลูกเราร้องเกาหลีเลยเหรอ
ก็บางทีแบบ พื้นฐานเขาร้องเพลงพออัลบั้มคุณแม่ออกมาชุดไหนเนี่ยเขาจะเป็นเก่งทุกเพลงร้องได้แปดเก้าขวบมาสิบขวบเนี่ยเปลี่ยนไปอ่ะลูกทุ่งไม่ร้องอ่ะเขาไม่ยอมร้องลูกทุ่งเขาไปนู่นเลยไปเกาหลีเลยแต่ว่าเราก็ไม่ได้ว่าลูกนะเพียงแต่ว่าโอเคน่ะขอเขาให้เขามีความสามารถจะร้องอะไรก็ได้แต่ขอให้แบบ
ไวอ่ะ ไวอ่ะพี่ ค่ะ
ให้เขากล้าแสดงออกเราก็พอใจแล้ว
แล้วก็ที่สำคัญคือติดไว้ในใจว่าอย่าลืมลูกทุ่งนะลูก
<laughs> ยังไงก็คือแบบว่าเผื่อเผื่อไปบ้างอะไรเงี้ย
อ่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
มันเป็นมันเป็นเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าเพลงของคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยเพราะ
เออของ
อ่าเอาละครับพี่
หนูฟังแต่เด็ก
คุณแม่
ดาววันนี้เนี่ยวันนี้น้องเฟส
อะไรเงี้ย
มีอะไรจะให้ดู
มีอะไรจะให้ดู
อ๋อเหรอคะ
เออ เฟสพร้อมไหมคะพร้อมไหมคะพร้อมแล้วกลางเวทีเลยค่ะ
เฟส ไปลูกไป
เฮ้ย
มาทางนี้ฝากคุณแม่ไว้ก่อนเอา
มานี่
อ๋อ
วางไว้นี่
อ่าน้อง
ไป
น้องเฟซสู้สู้
ใช่ yes
เอาใจที่ตักบริบูรณ์ไป